เคสนี้ตรงบริเวณหน้าท้องมีไขมันส่วนเกินอยู่สองส่วน นั่นก็คือส่วนแรกเป็นไขมันในช่องท้องนะคะ อันที่สองเป็นไขมันส่วนเกินชั้นใต้ผิวหนังนะคะ หลังจากที่มีการวิเคราะห์ปัญหาวางแผนการรักษาร่วมกันแล้วนะคะ ต้องการที่จะลดไขมันใต้ผิวหนังที่สามารถดูดออกได้ก่อนนะคะ
ตกใจไหมไขมันเอาขนาดนี้เหรอเนี่ย
หลังจากที่เราทำการดูดไขมันไปแล้วเนาะ เราก็จะมาทำการลดไขมันในช่องท้องของคุณผู้ชายท่านนี้กันนะคะ ใครที่อยากจะดูแลตัวเองนะคะ แนะนำว่าหาเวลาว่างเข้ามาปรึกษาหมอที่คลินิกนะคะ คลิปถัดไปรอชมนะคะว่าหมอจะมาเล่าเคสไหนให้กับคุณลูกค้าฟัง รอชมในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ